สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดอัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เอาขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ รายการข้อคิดจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ครับ วันนี้ ผมจะได้ นำเรียน เรื่องของนบีนัวห์นบีอิบรอฮีมนบีมูซานบีอีซา ว่า ในอัลกุรอานได้กล่าวไว้นี่ ท่านนบีเหล่านี้ เผยแพร่ศาสนา อะไร นะเผยแพร่ศาสนาอิสลามหรือว่าเผยแพร่ศาสนาคริสต์ศาสนายิว นะครับ แล้วเราจะได้ตอบโจทย์ตรงนี้จากอัลกุรอาน ทั้งหมดนี้อัลกุรอานมาตอบโจทย์หมดเลย นะครับ ว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะท่านนบี ก่อนหน้าท่าน ไม่ว่าจะเป็นนัวไม่ว่าจะเป็นอิบรอฮีมมูซาอีซา นะครับ เผยแพร่ศาสนาอิสลาม ทั้งหมดเลย นะครับเผยแพร่ศาสนาอิสลาม กราบไหว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวโดยไม่เอาสิ่งอื่นมาเป็นชีริกเป็นภาคีกับอัลลอฮ์ นี่คือเป้าหมายในการส่งศาสนทูตมาเผยแพร่ ด้วยเหตุนี้อุดมการณ์ ของบรรดา นบีรอซูลเหล่านั้นมีอุดมการณ์เดียวกัน นั่นคือ ให้มนุษย์เนี่ยมากราบไหว้อัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว นะและก็ให้ยึดมั่นถือมั่นกับหลักการอิสลาม ที่อัลลอฮ์กำหนดมานะ อัลลอฮ์กำหนด ศาสนาอิสลามมาเนี่ย ตั้งแต่นบีนัวห์ นะนบีอิบรอฮีมมูซาอีซา นะครับบางอย่างก็ สอดคล้อง กับ ตรงกับ สมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับบางอย่างก็ มีความแตกต่างกันบ้าง แต่ในหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อ อันเดียวกัน นั่นคือให้ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็กราบไหว้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว นะครับ ส่วนพิธีกรรม นะที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย เวลาละหมาดนะ อาจจะแตกต่างว่าละหมาด กี่รอกะอะอะไรทำนองนี้นะครับ ละหมาดกี่เวลาอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ แต่ละนบีอาจจะมีความต่างตรงนั้นนะครับ เราไปดูหนึ่งอายะห์ ในซูเราะห์อัชชูรอนี่อายะห์ที่13นี่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ชะรออะละกุมมินัดดีน มาเอาซอบิฮีนูฮ์ วัลลดีเอาไฮนาอิลัยกะ วะมาวัสซอยนาบิฮีอิบรอฮีมวะมูซาวะอีซา อันยูกีมุดดีนวะลาตะตะฟัรรกูฟี นะครับ ก็แปลว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงกำหนดศาสนาแก่พวกเจ้า อัลลอฮ์ทรงกำหนดศาสนาแก่พวกเจ้า พวกเจ้านี่หมายถึงใครครับ หมายถึง อุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดนี่คือศาสนาอะไรครับ ศาสนาอิสลาม นะครับ นี่อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์ได้กำหนดศาสนาแก่พวกเจ้า เช่นเดียวกับที่พระองค์ได้ทรงกำหนดแก่นบีนูฮ์ และได้กำหนด วาฮีแก่เจ้ามุฮัมมัด เช่นเดียวกับที่ได้กำหนด วาฮีมาแก่อิบรอฮีมมูซาอีซา เห็นไหม อันนี้ชัดเจนเลย ชัดเจนเลยว่าศาสนาของนบีมุฮัมมัดกับศาสนา นบีก่อนๆศาสนาเดียวกันคือศาสนาอิสลาม นะ อัลลอฮ์ได้ กำหนดศาสนาแก่นัวก็คือศาสนาอิสลามกำหนดศาสนาแก่อิบรอฮีมคือศาสนาอิสลามมูซาอีซาคือศาสนาอิสลาม ไม่ใช่ศาสนาคริสต์ไม่ใช่ศาสนายิว นะครับ เพราะงั้นอัลกุรอานเนี่ยจะตอบโจทย์นะ แล้วก็ได้บอกหลักกับบรรดานบีเหล่านั้นว่ายังไง อันอากีมุดดีน นะว่า พวกเจ้าจงดำรงศาสนาไว้ให้มั่นคง นะก็หมายความว่าบอกกับบรรดานาบีเหล่านั้นก็คือนบีนัวนบีอิบรอฮีมมูซาอีซาให้ดำรงศาสนาอิสลามไว้ให้มั่นคง นะ และอย่าได้แตกแยกกันในเรื่องของศาสนาวะลาตะตะฟัรรอกูฟีอย่าได้แตกแยกกันในศาสนา ตกลงว่า เราได้คำตอบตรงนี้นะครับ ว่าโอ ศาสนาของท่านนบีนัว ที่นบีนัวเรียกร้องเชิญชวนกลุ่มชนของท่าน นะ ก็คือให้นับถือศาสนาอิสลามให้กราบไหว้อัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวไม่ให้ทำชิริกต่ออัลลอฮ์นบีนัวเรียกร้องกลุ่มชนของท่านกี่ปีครับ950 ปี นะ950 ปีได้คนมากี่คน นะ อิบนุอับบาสบอกว่าได้คนมา80 คน80 คนก็คือคนที่ รอดพ้นจากการจมน้ำที่อยู่ในเรือนบีนัวนั่นแหละ80 คน ได้แค่นั้นแหละนะครับ ส่วนนบีอิบรอฮีมก็เช่นเดียวกัน นะนบีอิบรอฮีมก็เช่นเดียวกันนะ เรียกร้องผู้คนให้กราบไหว้อัลลอฮ์องเดียวให้นับถือศาสนาอิสลาม ให้มีการกราบไหว้อัลลอฮ์ด้วยการนมาดด้วยการละหมาด ด้วยการทำอิบาดะห์อื่นๆอีก นะครับ ถ้าเราไปดูแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเรียนในตอนหลังเรื่องของกุรบันนะครับ แล้วก็นบีมูซาก็เหมือนกันอีซาก็เหมือนกัน นะครับ นบีเราจะเห็นว่า ชาวอะไรนะ ชาว วงวานของพวกพ้องของนบีมูซา นะครับ พวกพ้องของนบีมูซาก็เคย ก็คือที่เราอ้างว่าชาวยิวนะครับ ถามว่าเคยถือศีลอดไหม ถือศีลอดครับนบีมูซาก็ถือศีลอด แล้วก็ถือศีลอดนี่มันถือศีลอดเนี่ยมันหลักของศาสนาอิสลามใช่เปล่า ศาสนาอิสลาม ใช่ไหมศาสนาอิสลามของเราเนี่ยนะ มีสอนอะไรมีสอนให้กล่าวกะลิมะชะฮาดะห์ยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูต ใช่ไหม แล้วก็ใช้ให้ดำรงละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลาใช้ให้ ถือศีลอดในรอมฎอน นะใช้ให้ชำระซะกาตเมื่อครบรอบปีครบนิศอบใช้ให้ประกอบพิธีฮัจญีที่บัยตุลลอฮ์ นะครับเห็นไหม นี่นบีมูซาก็เคยถือศีลอด แต่นบีมูซาถือศีลอดนี่ เป็นการถือศีลอดที่ชูโกตขอบคุณ ขอบคุณในความกรุณาของอัลลอฮ์ ขอบคุณในความเมตตาของอัลลอฮ์ ขอบคุณในเรื่องอะไรล่ะครับในเรื่องที่อัลลอฮ์ให้นบีมูซาเนี่ย ปลอดภัย จากฟิรอูน ปลอดภัยจากการไล่ล่าของฟิรอูน นะนบีมูซาก็พอได้รับความปลอดภัย โอ้มาชาอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์เหลือเกินที่อัลลอฮ์ให้ฟิรอูนตาย ในทะเลแดง นะ ที่ไล่ล่านบีมูซาและนบีมูซาและบันิอิสรออีลก็รอดและก็ปลอดภัยนบีมูซาก็นบีมูซาสุญูดต่ออัลลอฮ์นบีมูซาถือศีลอดนบีมูซาทำการละหมาด เพื่อเป็นการชูโกตเป็นการขอบคุณ ในความกรุณาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า นะและนบีมูซาถือศีลอดวันไหนล่ะครับนบีมูซาถือศีลอดในวันอาชูรอ นะ พอมา ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีเราก็ถือศีลอดในวันอาชูรอเหมือนกันในวันที่10มุฮัรรอมเหมือนกัน นี่ แล้วด้วยเหตุดังกล่าวนี้ แล้วก็จะบอกได้ยังไงว่านบีมูซานั่นน่ะอะไรนะ เรียกร้องเชิญชวนสู่ศาสนายิวไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิดนบีมูซา เรียกร้องเชิญชวนสู่ศาสนาอิสลาม ปฏิบัติตามบัญญัติเหมือนกับศาสนาอิสลามในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ นั่นก็คือมีการถือศีลอดมีการละหมาดมีการขอบคุณอัลลอฮ์นะ เห็นไหม เพราะงั้นอัลลอฮ์จึงกล่าวกับบันิอิสรออีลว่ายังไง ฟัรกะอูมะอัรรอกีอีน เห็นไหมฟัรกะอูมะอัรรอกีอีน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพวกท่านทั้งหลายจงรอเกาะ รอเกาะเหมือนร่วมกับบรรดาผู้รอเกาะ นี่แปลตามตัวนะ รอเกาะคืออะไรรอเกาะก็คือหนึ่งในละหมาดในท่าละหมาด ในท่าละหมาดใช่ไหม ว่าพ่อท่าละหมาดที่นบีมุฮัมมัดมาสอนเราเนี่ยมีรอเกาะมีสุญูดถูกต้องไหมครับ นี่อัลลอฮ์บอกกับบันิอิสรออีลบอกว่าให้รอเกาะร่วมกับบรรดาผู้รอเกาะหมายความว่าให้ละหมาดร่วมกับบรรดาผู้ที่ละหมาด แล้วถามว่าบันิอิสรออีลมีละหมาดไหมก็มีละหมาดไง นี่ก็แสดงว่าบันินบีมูซาเนี่ยสอนอิสลาม สอนศาสนาอิสลามแก่บันิอิสรออีล ถูกต้องไหมครับนั่นไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่ศาสนายิว พอนบีอีซาก็เหมือนกัน นะนบีอีซาอัลลอฮ์ก็บอก ให้ดำรงศาสนาอิสลามไว้ นะนบีมูซาก็สอนศาสนาอิสลาม นะสอนให้กราบไหว้อัลลอฮ์องเดียวไม่ให้ทำชีริกต่ออัลลอฮ์ นะใช่ไหมเพราะว่า ศาสนาไม่มีศาสนาใดในโลกนี้ที่มีคำสอนให้กราบไหว้พระเจ้าองค์เดียวเหมือนกับศาสนาอิสลาม ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอิสลามเป็นศาสนาเดียวเป็นการตอบโจทย์ที่ชัดเจนว่าเขาจะต้องกราบไหว้แต่เพียงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวจะไปกราบไหว้สิ่งอื่นไม่ได้ หรือกราบไหว้ ตัวนบีเองไม่ได้ นะ ยังก็พวกเขาไปเข้าใจผิด คิดว่านบีอีซาเป็นพระเจ้า ไปกราบไหว้นบีอีซา นะครับ มาเซียอีซา ไปกราบไหว้อีซา คิดว่าอีซาน่ะเป็นพระเจ้าคิดว่าวิญญาณของพระเจ้าไปสิงสู่อยู่ในอีซา แล้วก็กราบไหว้อีซา ถามว่าถูกต้องไหมไม่ถูกต้องอิสลามชัดเจน ชัดเจนตรงนี้ บอกว่านบีอีซานบีมูซานบีอีซานบีอิบรอฮิมนบีนูฮ์ด้วยเป็นเพียงนบี แน่ เป็นเพียงนบีเท่านั้นไม่ได้เป็นพระเจ้า ผู้ที่เป็นพระเจ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างผู้ทรงบันดาลผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ คือสิ่งที่เราได้ข้อมูลมา แล้วเป็นยังไงอ้าวเป็นยังไงนะอ้าวในวรรคต่อมานี่ อัลลอฮ์ก็กล่าวว่า กาบุรอนมุชริกีนมาตัดอูฮุมอิลัยฮิลลา แน่นะครับแน่ เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่แก่พวกที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ พวกมุชริกีน ที่เจ้าจะเรียกร้องพวกเขาเชิญชวนพวกเขาสู่ศาสนา สู่ศาสนาอิสลาม เป็นเรื่องใหญ่มาก หมายความว่า เขาไม่ยอม ไม่ยอมหรอก มุฮัมมัดพวกนี้จะไม่ยอมง่ายๆหรอกที่จะ มาเข้ารับอิสลามตามที่เจ้าเรียกร้อง นะ อัลลอฮูยัจตาบีอิลัยฮิมัยยะชาวะยะฮดีอิลัยฮิมันยูนีบอัลลอฮ์ทรงเลือก ทรงคัดเลือกสำหรับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และทรงนำทางผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และผู้ที่ผินหน้าสู่พระองค์ อัลลอฮ์จะนำทาง นะเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จะเลือกผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ให้มาอยู่ในอิสลาม อัลลอฮ์จะนำทางผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ ให้เขามานับถือศาสนาอิสลาม และอัลลอฮ์จะนำทางผู้ที่ผินหน้าสู่อัลลอฮ์อย่างแท้จริง ให้มานับถือศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นคนที่นับถือศาสนาเป็นคนอิสลามเป็นคนที่มีเกียรติ เป็นคนที่มีเกียรติยิ่งนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะอะไรเพราะไม่มีศาสนาใด นะที่อัลลอฮ์จะรับรอง นะ ไม่ว่าจะศาสนาใดลัทธิใดความเชื่อใด อัลลอฮ์ไม่ได้รับรอง แต่อัลลอฮ์รับรองคืออิสลามเท่านั้นอินนัดดีนะอินดัลลอฮินอิสลามนี่กุรอานประกาศไว้ชัดเจน นะศาสนานะอัลลอฮ์คือศาสนาอิสลาม เพราะงั้นอัลลอฮ์จะ รับรองเพียงศาสนาอิสลามศาสนาเดียวจะไม่รับรองศาสนาอื่นด้วยเหตุดังกล่าวนี้ อัลลอฮ์ก็บอกกับนบีว่า ใหญ่มากเป็นเรื่องใหญ่ที่นบีมุฮัมมัดจะไปเรียกร้องพวกเขาสู่อิสลาม แต่อัลลอฮ์จะฮิดายะห์ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ให้เน่าให้รับนับถือ ศาสนาอิสลาม นี่ นะครับ ส่วนในอายะที่14เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าวะมาตะฟัรรอกูอิลลามิมบะดีมาจาอะฮุมุลอิลมะ บักยัมบัยนะฮุม และพวกเขาไม่ได้แตกแยกกัน นะ เว้นแต่ว่าหลังจากความรู้ได้มาอย่างพวกเขาแล้ว แน่ พอความรู้นี่มาอย่างพวกเขาแล้วนี่นะครับเขามาทะเลาะกันมาแตกแยกกัน นะครับ บักยัมไบนะฮุมทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาอิจฉาริษยากันเอง แตกแยกเพราะการอิจฉาริษยากันเอง นะ ความรู้เรื่องอะไรความรู้เรื่องอิสลาม นะครับความรู้เรื่องอิสลามนี่มาถึงเขามาถึง ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวชาวคริสต์ นะครับ โอ้ นะ พอเขารู้แล้วว่าโอ้ยนี่ ศาสนาอิสลามเนี่ยมันมาทีหลังเราหมายว่าชาวคริสต์ชาวยิวกล่าวนะครับมันมาทีหลังเรา คนเหล่านี้ก็อิจฉาริษยา อิสลามมาตลอด ก็ไม่นำพา สิ่งที่นบีนำมาพวกเขาไม่นำพา และก็ไม่เชื่อนบีมุฮัมมัดด้วย นะเพราะว่า เดิมๆนี่คนเหล่านี้นี่เขาเชื่อว่ายังไงนะครับ เขาเชื่อว่า นบีจะต้องมาจากตระกูลบันีอิสรออีลนะครับ เพราะงั้นความดื้อรั้นของพวกเขาเนี่ย มันจะเซมกันเลยแหละกับพวกมุชริกีน นะครับหมายความว่าความดื้อรั้นของ ยิวและคริสเนี่ยนะครับมันจะพอๆกันกับพวกมุชริกีนผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นพอนบีเรียกร้องโอ้ยยากที่จะยอมรับนะครับตกลงว่าอายะนี้เราก็ได้รับทราบว่าการที่พวกเขาแตกแยกกันนี่อันเนื่องจากว่าอิจฉาริษยา นะครับอิจฉาริษยา นะ นี่เวลานี้นะครับ มุสลิม คนที่อยู่ในศาสนิกอื่นมาเข้าศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมากมาย นะครับเราไปไม่ว่าจะในทวีปยุโรปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรป ในแอฟริกาก็ใช่ ในยุโรปนี่เข้าอิสลามกันมากมาย นะครับ อันเนื่องจากว่าความรู้อันถูกต้อง มาถึงเขาเขาเข้าใจว่าที่ถูกต้องคืออิสลาม เขาก็จึงเข้ารับศาสนาอิสลาม นี่คือ เราก็ได้ข้อสรุป นะว่า นบีตั้งแต่สมัยนบีนูฮ์เรียกร้องอิสลามนบีอิบรอฮีมเรียกร้องอิสลามนบีมูซาก็เรียกร้องสู่อิสลามอีซาก็เช่นเดียวกัน อุดมการณ์เดียวกันกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องสู่อิสลามให้กราบไหว้อัลลอฮ์องเดียวไม่เอาสิ่งอื่นสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นภาคีกับอัลลอฮ์นั่นคือศาสนาที่อัลลอฮ์กำหนดมา เอาเลยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์บิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม